สวัสดีเพื่อนๆมาย่างออกกำลังกายกับยายแอดเด้อ 3 ทุ่มแล้วจ้ะ แล้วตอนนี้ 3 ทุ่ม 20 นาทีแล้วจ้ะ ยายแอดมาย่างเล่นกลางคืนจ้ะ เพื่อนๆจ้ามาย่างเล่นกับยายแอดเด้อจ้ะ นี่จ้ะ มันเย็นดีจ้ะ ยายอดฮ้อน ยายอดฮ้อนมา3-4 มื้อแล้วจ้ะ ฮ้อนฮ้อนจ้ะเพื่อนๆ มันแดดก็จริงอยู่ แต่มันฮ้อนแหมเพื่อนๆ ดอกไม้ก็สิเริ่มเหี่ยวละ ดอกไม้ก็สิเริ่มเหี่ยวแล้ว ดอกหญ้าจ้ะ ดอกหญ้าดอกหยังสิเริ่มเหี่ยวแล้วเพื่อนๆ พู้นเด็กน้อยย่างเล่น ดอกหญ้าดอกหยังสิเริ่มเหี่ยวแล้ว เพราะว่า โอ้พ่อใหญ่จอดรถอยู่พุ่น อันนี้ห้องอาหารเลยเพื่อนๆ ห้องอาหาร ห้องอาหารญี่ปุ่น ห้องอาหารญี่ปุ่นจ้ะ ห้องอาหารญี่ปุ่นเนอะจีน เออ ห้องอาหารจีน เขามาเปิดตะดนแล้วจ้ะ ก็ยามเว็นก็มีไอศครีมขายให้เด็กน้อยเนาะ มันก็ขายบ่ค่อยดี แต่ก็มันก็เรื่อยๆเนาะเพื่อนๆ มันสิให้ดี คือจั่งเปิดใหม่ๆมันก็บ่ได้ดอกเพื่อนๆ พู้นเนาะ มันก็อยู่บ่ไกลบ้านเนาะ เลยเพื่อนๆก็เลยมาย่างเล่นดุได้เนาะ เลยมาย่างเล่นกลางคืนได้จ้ะ นี่ดอกไม้ ดอกไม้อันนี้ เขาก็กำลังเหี่ยวกำลังโรยราแล้วล่ะเพื่อนๆ ตะเว็นไปในเวลา 3 ทุ่ม 20 นาทีจ้ะ มันก็สิอ่อนแรงลง คือจั่งพระอาทิตย์สิตกดินนั่นแหละจ้ะเพื่อนๆ 3 ทุ่ม 20 3 ทุ่ม 30แล้วจ้ะ ในเวลาตอนนี้นะเพื่อนๆเนาะแดดแจ้งดีดี เห็นบ่เพื่อนๆ อากาศเย็นดีดี มันย่างกลางเว็นบ่ได้จ้ะ มันเลยย่างกลางคืนจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยเป็นกลางคืน 3 ทุ่มครึ่งแล้วล่ะเพื่อนๆ 3 ทุ่มครึ่งแล้วเด้อในเวลาตอนนี้จ้ะ บ้านเฮานอนหลับสนิทแล้วตี 3แล้วเนาะ บ้านเฮาตี 3แล้วจ้ะ แต่อยู่นี่ก็ย่างเล่นแบบสบายๆ อันนี้มันเป็นหน้าอุ่นจ้ะ มันเป็นหน้าอุ่นก็เลยย่างเล่นแบบสบายๆค่ะเพื่อนๆ มันเป็นหน้าอุ่นเนาะ นะจ๊ะ พู้นภูเขาจ้ะเพื่อนๆ ภูเขาไฟจ้ะ แต่มันบ่ระอุแล้วล่ะจ้ะ มันเป็นมาแต่โบราณ เป็นร้อยๆ ปีแล้วจ้ะ มันบ่เป็นหยังแล้วจ้ะ บ่แม่นภูเขาทาง แต่ว่าข้อยมาอยู่ 10 กว่าปี บ่เห็นมันเป็นหยังจ้ะ เขาก็สิอยู่สงบของเขาเนาะ ภูเขามันแค่ขึ้นชื่อว่าภูเขาไฟซื่อๆจ้ะ มันบ่เฮ็ดเป็นหยังดอก มันบ่ได้ระอุขึ้นมาเนาะเพื่อนๆ นี่ อยู่สภาพเนี่ยเพื่อนๆ ตะเว็น นั่นน่ะตะเว็น บางเทื่อถ่ายแล้วก็ มื้อหลังก็บ่ได้มาเนาะเพื่อนๆ บางเทื่อยายแอดลงคลิปก็บางเทื่อก็เว้นมื้อต่อมื้อเนาะ มันก็บ่ได้ซุมื้อก็มีเนาะเพื่อนๆ นี่ 3 ทุ่มครึ่งแล้วเด้อเพื่อนๆ ยายแอดมาย่างเล่นจ้ะ มีคนอยู่ คนเงียบๆอยู่จ้ะ คนก็กำลังเงียบๆอยู่จ้ะ เห็นบ่ เนี่ยเห็นไหม ก็คันว่ายายแอดมาถ่าย บ่มาถ่ายมันก็บ่มีคลิปลงเลยเพื่อนๆ เนาะ มันก็บ่มีคลิปลง อันนี้ยายแอดมาออกกำลังเลยเนี่ย ยายแอดก็ถ่าย ถ้าอากาศร้อนๆ ถ่ายคลิปบ่ค่อยได้หรอกนะ นกน้อยๆ คนจูงมา จูงมา เห็นบ่เพื่อนๆ จูงมา อุ้ย ตะเว็นงามงามเพื่อนๆ กำลังลง งามบ่ งามคือยายแอดบ่จ้ะ ตะเว็น งามเด้เนาะ งามเนาะเพื่อนๆเนาะ ตะเว็นแหม เนี่ย เดี๋ยวพอจักหน่อยก็ออกบ่ได้ ประมาณ 3-4 เดือน 5 เดือนออกบ่ได้เด้อเพื่อน หนาว หนาวก็หนาวจนดีดหูเจ้าของบ่ฮู้เรื่องเลยเด้ หนาว หนาวคักหนาวแน่เด้อเพื่อนๆ หนาวอีหลี หนาวบ่ฮู้จักว่าสิหนาวล่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆยุโรปมาอยู่นำกัน <laughs> สิได้ฮู้เนาะว่าหนาวมันเป็นจั่งใด หนาว หนาวก็คือหนาวแบบว่าบ่แม่นหนาวคือบ้านเฮาเด้ เช้าหนาวเที่ยงร้อนเด้ หนาวหมดมื้อหมดคืน หนาวแบบว่าใส่เสื้อสองสามชั้นก็บ่อยู่นี่แหละจ้ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า